สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ สิบสี่ ธันวาคมอ่ะก็จะพามาดูกี่ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็เรื่องประโยชน์นะของแคมป์แบบเคลื่อนที่ได้นะอ่าเนี่ยครับตอนแรกก็อยู่ตรงนี้นะ พอเราต้องใช้พื้นที่ปุ๊บอ่าเราก็ย้ายนะใช้คนสี่คนนะยกปุ๊บย้ายเลยอันนู้นก็เหมือนกันเดี๋ยวถ้าเราต้องทำตรงนั้นปุ๊บเราก็ย้ายออกมานี่หรือว่าย้ายไปอยู่ตรงนู้นนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราทำเสร็จก็จะกลับมาได้อ่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งว่าข้อดีของแคมป์แบบเอ่อเหมือนเป็นบ้านน็อกดาวน์นะยกเคลื่อนที่ได้นะครับอ่าขนาดเท่าไม้อัดนะเอ่อ หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดสี่ ด้านในนะอ่ายกได้นะครับก็เป็นวัสดุเบาๆสี่คนยกได้เลย อ่าทีนี้เราก็จะมาดูงานส่วนอื่นนะครับ ส่วนที่เอ่อ เสร็จไปแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง เอางี้ ถึงวันนี้นะตั้งแต่ต้นจนวันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็นับตั้งแต่ต้น มีนานะมีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นี่ก็เป็นประมาณว่า แปด เดือนครึ่งนะครับแปดเดือนครึ่งเนี่ยทำตัวพวกโครงสร้างภายในเนี่ยเอ่อเอาจริงๆเสร็จหมดแล้วนะเหลือแต่ส่วนที่เอ่อเพิ่มเติมนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ทำอะไรนะ วันนี้เนี่ยเอ่อ เราก็จะทำขุด บ่อนะวางบ่อพักนะบ่อพักก็คือบ่อนี้นะ มาวางเหลืออีกสองจุดนะครับจุดนู้นกับจุดนี้ นะครับแล้วก็ถือโอกาสขุดวางถังบำบัดน้ำเสียนะอีกลูกหนึ่ง septic tank นะก็ตรงมุมนั้นนะครับจะดีที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรามาวางเรื่อยเปื่อยนะตรงนี้เราก็จะใช้พื้นที่ไม่ได้นะครับก็เลยวางตรงมุมนะมุมนั้นเลยนะส่วนตรงนี้จะก่อสร้างทำอะไรเนี่ยเเราก็ทำได้หมดนะตรงนี้ทำได้หมดเลย นะครับนั้นตอนแรกจะวางตรงนี้เนี่ยไม่เอาละเอามุมดีกว่าดีที่สุดนะมุมตรงนั้น นะครับก็จะทำให้ สามารถใช้ประโยชน์ได้เพราะไม่งั้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นบ่อดักบ่อนะถังถังถัง septic tank เนี่ยนะครับ เนี่ยพอวางปุ๊บอันนี้เป็นลูกเล็กนะแปดร้อยลิตรวางปุ๊บเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีอุปสรรคละจะทำอะไรก็ลำบากนะ คราวนี้ก็เราก็จะทำอะไรบ้างนะข้างนอก ข้างในเนี่ยเเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าทำอะไรคืบหน้าถึงไหนแล้วเนาะ มีจุดไหนน่าสนใจ ส่วนนี้กระจกก็เริ่มมาติดนะเกือบหมดละแต่มาแบบไม่บอกกล่าวผมเลยนะ ผมจะกดเข็มอยู่เนี่ยวันพรุ่งนี้สองสองสามวันเนี่ยนะนี่ก็ดันมาก่อนอีก นะแต่อย่างไรก็ตามตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องกดเข็มนะ ซึ่ง มันเป็นแบบเคลื่อนย้ายได้นะไอ้สองอันนี้ก็เลยไม่เป็นไรนะ อ่ะทีนี้สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือทำแนวรั้วนะรั้วคืออยู่ไหนเลยปึ๊บมานี่เราก็ทำ บันไดทางเข้านะทำที่จอดรถ อ่าซึ่งเอ่อพวกพวกเนี้ยเราจะกดเข็มหกเมตรเห็นไหมครับเนี่ย เข็มหกเมตรนะปูพรมหมดเลย นะยกเว้นไอ้ตรงที่เป็นแนวรั้ว จะวางเขาเรียกทำฐานรากเนี่ยก็ใช้เข็ม ไอ สิบแปดนะ เอ่อเข็มพลวงเนี่ยห้าสิบสี่ต้นเข็ม ไอ สิบแปดเนี่ยยี่สิบเอ็ดต้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จละยังไม่โดน ยังไม่โดนท่อประปานะเพราะว่า <laughs> ผมบอกไว้แล้วว่าท่อประปาตรงไหนเกือบโดนนะ อ่านี่เราก็เคลียร์ขยะไปแล้วนะอ่าพูดถึงเรื่องขยะเนี่ยบอกเลย เนี่ยใช้เวลาเก้าเดือนเนี่ยแปดเดือนครึ่งเนี่ย ขยะเนี่ยโดยประมาณนะ ห้า ประมาณตอนนี้สี่หมื่นละ สี่หมื่น เฉพาะค่าขยะนะขนขยะไปทิ้งเนี่ยสี่หมื่นแต่บังเอิญเจ้านี้เขา ขนขยะไปทิ้งด้วยแล้วก็เขาก็จะเอารถ มาตักขึ้นไปเลยนะ อ่ามันก็จะ ไม่ต้องเสียค่ารถนะนี่เขาคิดเก้าร้อยบาทก็ไม่ไม่แพงอะไรต่อเที่ยวเนาะ แล้วก็ใช้กบดินนั่นนู่นนี่ด้วยนี่ก็ถือเป็นงานพ่วงไปเลยนะครับ ก็ถ้างั้นตรงนี้ก็เราก็จบละนะเราก็จะสามารถ วางบ่อพัก วางท่อ ท่อน้ำทิ้งนะต่อจากตรงนู้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นความคืบหน้าของงาน นะครับจนถึงแปดเดือนครึ่งนะครับส่วนกระจกก็ติดละ นะครับส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีส่วนที่สวยงามนะจะพามาดู ตรงนี้เราเทคอนกรีตไปแล้วนะครับที่ข้างๆนะครับนั้นไฮไลท์ที่สำคัญนะเอ่อคือตรงนี้เนี่ยสวยแล้วก็ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะมองจากข้างในเนี่ยสวยยังไงนะเดี๋ยว ท่านใดที่สนใจนะก็ลองติดตามดูนะครับว่าเอ่อเราทำออกมาเนี่ยณวันนี้ กับอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะออกมายังไงนะครับท่านที่จะปลูกบ้านเนาะ ก็ลองติดตามดูนะครับไม่มีความเสียหายต่อตัวท่านเลยนะครับก็มีแต่ว่าจะได้ประโยชน์นะเป็นประสบการณ์โดยตรงที่ท่านจะนำไปใช้ในการ ทำงานในการ บอกหรือ คุยกับ ผู้รับเหมาหรือช่างว่าตรงนั้นตรงนี้จะทำยังไง นะครับ อ่าอ่าถ้างั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะก็จะพามาดูความคืบหน้าในจุดต่างๆนะครับว่ามันคืบหน้าอย่างไรครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ